ห้ามทำสิ่งนี้ถ้าไม่อยากรถพังเร็ว อันแรกนะครับไม่อุ่นเครื่องยนต์แล้วก็ออกตัวอย่างรุนแรงนะครับจะส่งผลต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ในช่วงเช้าๆเนี่ยน้ำมันเครื่องจะอยู่ในอ่างด้านล่างนะครับกว่าที่จะเข้ามาหล่อลื่นเต็มระบบนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราออกรถออกตัวอย่างรุนแรงเนี่ยจะส่งผลต่อการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับรวมถึงตัวชิ้นส่วนของระบบเกียร์ด้วยนะครับปล่อยให้น้ำมันอยู่ก้นถังบ่อยๆก็ไม่ดีนะครับในกรณีที่น้ำมันใกล้จะหมดบ่อยๆก็จะเกิดความร้อนสะสมของตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะฉีดเข้าไปที่ห้องเผาไหม้นะครับเพราะนี้ถ้าเราปล่อยไม่มีน้ำมันท่วมในตัวของตัวปั๊มเนี่ยจะเกิดความร้อนสะสม เกิดความร้อนสะสมเนี่ยก็จะทำให้ตัวปั๊มเนี่ยอายุการใช้งานสั้นลงนะครับเพราะนั้นแนะนำนะครับครึ่งถังควรที่จะเติมได้แล้วเจอลูกระนาดแล้วไม่ชะลอนะครับในกรณีที่เราใช้ความเร็วในการขึ้นลูกระนาดอย่างรุนแรงนะครับตัวยางนะครับจะเกิดการเสียหายได้นะครับจะบวมนะครับโครงสร้างของยางจะเสียได้นะครับรวมถึงตัวโช้คอัพนะครับจะเสื่อมสภาพไวกว่า ปกตินะครับเพราะว่าโดนกระแทกอย่างรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นเจอลูกระนาดแนะนำนะครับค่อยๆขึ้นละเลยไฟเตือนบริเวณหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ในกรณีที่รถผิดปกติ มันจะมีไฟสัญลักษณ์เตือนนะครับพวกนี้ถ้าเราละเลยนะครับมีไฟโชว์แล้วเรายังฝืนใช้รถนะครับ อันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เองหรือชิ้นส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับเพราะนั้นถ้าเราขับใช้อยู่แล้วมีไฟเด้งโชว์ที่หน้าปัดค้างผิดปกตินะครับแนะนำให้รีบนำรถเข้าศูนย์บริการนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับสิ่งที่เราไม่ควรทำต่อการใช้รถของเรานะครับเพราะนั้นจะช่วยยืดอายุการใช้งานของตัวรถให้นานขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้นะครับอย่าลืมนะครับเข้าศูนย์บริการบิดพีเคสาขาปิ่นเกล้าเรามีบริการเช็คฟรี ยี่สิบแปด รายการนะครับนัดหมายตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ